วันนี้เราจะพามาดู ช้างนะครับที่หัวหินตรงวัดเขาอิติสุกโตนี่เขาจะมีแมว ฝากเลี้ยง นี่เห็นไหมเขาเลี้ยงแมว ใครที่จะซื้ออาหารมาก็ได้นะครับซื้ออาหารมาฝาก เดี๋ยวพาไปดูช้าง ในนี้มันมีคาเฟ่ด้วยนะเขาเรียกคาเฟ่ คาเฟ่ช้าง โอ้โห
บ้านช้างหัวหิน
มีคาเฟ่ด้วยนี่ไง แลช้างคาเฟ่
เดี๋ยวมาอีก เขาเดินไวอยู่เนาะ
นี่ครับมีบริการนั่งช้างด้วยนี่เขาพาเป็น adventure นะนั่ง น้องตัวใหญ่มาก มาแล้ว น้องอ้วนตุ๊บเลย เดินเงียบกิ๊บเลย ไปแล้ว จะมีน้องตัวนี้นะน้องมีผมด้วยตรงนี้ ขนยาว โอ้ย ไปแล้วนี่ยังตัวยังไม่แห้งเลยนะ
เอามาซ้ำซ้ำเชือกเลย
สี่เลยห้าเลยพ่อ
อ๋อ ไม่ได้เป็นเชือก ช้างอ่ะ
อะไรเหรออยู่ในนี้ล่ะ
เดี๋ยว
ว้าว ขนเยอะมาก น้องมีผมด้วย ไว้ลองทรงอะ
อยู่ต่างจังหวัดค่ะมากลับวันที่สอง
ไปหนูให้สิ
ไม่มีคนรับ
มาหัวหินก็แวะมาที่วัดเขาอิติสุกโตนะครับมีหมู่บ้านช้าง
เอ้า
ตรงนี้มีคาเฟ่ด้วย
กินได้ตลอด
เออกินได้
ดูเขาชอบกล้วยมากกว่า
กินได้ทั้งวันแหละถ้าเนี่ย
ให้ไหม
กินได้ทั้งวันแหละ
หนูว่าของหนูเป็นคนอีสาน
อ่ะเก็บลูกเก็บบนสูง
ฮะของของช้างพี่
ฮะ
ดูดูเขาทำเขาเขาทำกวักมือเขาทำกวักงวงอ่ะ
ป๊อปมึงแกะให้ดู
<laughs>
ไหนงา
เดี๋ยวนี่ใจเย็น
อันนี้งาเลยงาไม่ใช่ฟันแต่ฟันอันนี้
แกะยากจัง
ชอบช้างไม่ได้ชอบสาย
นี่จ้าอืมแกะมากแกะมาก
ขายแต่ช้างป่ะหรือว่าแถมให้
กินก่อนแป๊บ
ครับครับครับ
ช้างเล็กเนี่ยช้างน้อยเนี่ย
ครับ <laughs> ตักมือด้วย
ขายแต่ช้างไหมหรือว่าแถม
ใส่อย่างนี้เลยครับ ขายแบบนี้ <laughs> บนลุกเว้น
นี่ครับแตงกวา ไม่มาแฮปปี้อัพ เก่งมาก
อืม
แต่กล้วยหวานนะ
<laughs> กินของช้าง
กล้วยหวานกล้วยหวาน อ้าว
เนี่ยกลางคืนเอาไปบ้านเอาไปบ้าน
นี่จ้า
เขาบอกว่างา
ครับ
เอากลางคืนเอาเอากลับบ้านอ่ะ
แท้ต้อง
แล้วจ้า
นี่ อันนั้นมันแบบเล่ร่อนแล้ว
ขอบคุณครับด้วยทำยังไงลูกครับ
แบบนั้นแบบเล่ร่อนแล้วนะ
ครับที่สวยครับขอบคุณพี่ก่อน
อ้าว
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอา
อุ้มเลย
หนึ่งสองสาม
นิ่ง
อุ้มเลย
เน่
หนึ่งสองสวยมาก
อุ้มเลย
หนึ่งสองสาม
อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย
อ่าหนึ่งสองสาม
อืม
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เก่งเก่งเก่งมาก
อ่าบ๊ายบายทำไงกวักมือบายบาย
โอ้
บายบายครับ
เก่งอ่ะ
อ่า อ่า
อืมมันป้ากระตัวขามันนะ
ปลาขา
ไฟนิ่มเลยนะ
ไปนี่มันกินง่ายไง
อืมจะลาทาง
นี่
อ๋อ
นี่ นี่ <laughs> อาหารปลาก็มีจ้ะ
ช้างคือเต่า
โอ้ย ปลาเพียบเลย
เฮ้ย น้ำกระเด็นโอ้โหกินกันเบาๆสิพวกนี้นี่ หมู่บ้านช้าง ไป
ตาย
เออ